คุณเคยรู้สึกแพ้ ทั้งที่เล่นตามกติกาไหม บางคนในห้องนี้ได้คะแนนจากความดี บางคนได้จากการโกง แล้วสุดท้ายใครได้รางวัล
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้จะเป็นการสอบกลางภาค ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ข้อสอบอยู่กับคุณครูแล้ว เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ งั้นเรามาแกะข้อสอบไปพร้อมๆกัน เด็กๆมีเวลาทำข้อสอบหนึ่งชั่วโมงเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำข้อสอบได้ค่ะ หมดเวลาในการทำข้อสอบแล้วค่ะ เด็กๆเสร็จหรือยังลูก เสร็จแล้วค่ะ ให้เด็กๆนำข้อสอบมาส่งคืนคุณครูที่โต๊ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกจากห้องได้ค่ะ
อออทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็แค่นี้เองใครๆก็ทำกันนั่นแหละ
อุ้ยมึง ผลคะแนนประกาศแล้วว่าปาตาไปดูกันเถอะ
น้อยจังเลยอ่ะ
อุ๊ยทำไมเอาได้เยอะจัง
อ๋อทำไมได้เยอะจัง
เออ
ทำไมถึงได้
นอ
อุ้ยได้คะแนนเต็มเลยอ่ะอ๋อเก่งจัง
เออทำไมติดได้น้อยจังขนาดที่เด็กเรียนอ่ะ
อุ้ย อ๋อเก่งจังอ่ะ
อ่ะป้าป้าไปเรียนกันเถอะ
คุณเคยรู้สึกแพ้ทั้งที่เล่นตามกติกาไหม ในห้องนี้ บางคนได้คะแนนดีจากความพยายาม บางคนได้จากการโกง แล้วสุดท้ายใครได้รางวัล
เฮ้ยมึงทำไมออเก่งจังเลยอ่ะออทำคะแนนได้มาเต็มเลยอ่ะ
เออมึงขนาดตีเป็นเด็กเรียนตียังได้นิดเดียวเองอ่ะ
กูว่าออต้องแอบไปติวช่วงวันหยุดแน่ๆเลย
กูว่าไม่นะ ช่วงวันหยุดกูเห็นออไปเที่ยวอยู่เลย
ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่ะ
อืมใช่
กูว่าพวกมึงคงคิดมากเองแหละไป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 เรียนกันเถอะ
ไปไปไป
อออเราขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
ได้ มีอะไรพูดมาสิ
เรื่องที่เองโกงข้อสอบเองจะเป็นคนไปสารภาพเองหรือจะให้เราเป็นคนฟ้องครู
แล้วทำไมล่ะ
ถ้าเองไม่ไปสารภาพความจริง เรื่องที่เองโกงข้อสอบเราจะเป็นคนไปฟ้องครูเองนะ
ก็จะอะไรนักหนาวะ
ถ้าหนูไม่รู้ ว่าวันนี้ครูเรียกหนูมาพบด้วยเหตุผลอะไร งั้นเอยตอบครูได้ไหม วันนี้คืออะไร
ครูไปเอามาจากไหนคะไม่ใช่ของหนูนะคะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงก็ในเมื่อมันเป็นของเธอ
แล้วแกรู้ได้ไงว่ามันเป็นของเรา
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเองทำตกในห้องสอบ
ไม่ต้องทะเลาะกัน ฟังครูนะ เอย โพยนี้เป็นของหนูใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะครูไม่ใช่ของหนูหนูโดนใส่ร้ายค่ะ
เอย หนูฟังครูนะลูก เวลาที่เราทำผิด แล้วเรากล้ายอมรับผิด คนอื่นพร้อมให้อภัยเสมอ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็ตาม แต่ถ้าเราทำผิด แล้วเราไม่กล้ายอมรับผิด เราจะไม่เหลือใครเลยนะ
ครูคะหนูยอมรับก็ได้ค่ะว่าเป็นของหนูแต่แค่โกงข้อสอบนิดเดียวเอง
คำว่าโกง คำว่าไม่ถูกต้องไม่มีเรื่องเล็กน้อย เข้าใจไหมลูก คำว่าโกง คือการทำผิดคือการเอาเปรียบคนอื่น อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
เราขอโทษนะติต่อไปนี้เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเอยคนเรามีผิดพลาดกันได้ไว้คราวหน้าเรามาติวหนังสือด้วยกันนะ
เอ้ย เอ้ยเป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไม
นั่นไงคนที่เธอต้องขอโทษไม่ใช่ครู
เพื่อนๆเราขอโทษนะต่อไปนี้เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะเอยต่อไปนี้เราจะมาพยายามไปด้วยกัน
เออใช่ใช่
ไม่เอาไม่เอาอย่าร้องขอบคุณที่ให้โอกาสเรานะเพื่อนๆเราขอโทษ
ไม่เอา ไม่เป็นไร รักกันรักกัน
หยุดลอก หยุดโกง เริ่มจากเราก่อน การโกงไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือการหลงทางผิดที่ไม่มีวันพาไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง